สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูอร่อยๆกับข้าวถุงมาฝากอีกแล้วนะครับ ผัดพริกแกงถั่วนะครับผัดพริกแกงถั่ว เมนูแสนอร่อยอีกเมนูนะครับ สีสันน่ารับประทานนะครับผม และนี่อีกหนึ่งเมนูนะครับ ผัดวุ้นเส้นนะครับใส่ไข่ใส่ ผัก ด้วยนะครับ เมนูนี้ทานง่าย เมนูที่ ทานเล่นก็ได้นะครับ และนี่คืออีกเมนูหนึ่งนะครับ นี่ครับ ข้าวหมูกรอบนะครับข้าวหมูกรอบมีไข่ มีไข่ มีไข่ด้วยนะครับผม เมนูอร่อยอร่อยวันนี้นะครับ มากินมื้อเที่ยงด้วยกันนะครับ กับข้าวมื้อเที่ยงนะครับและก็ ปิดท้ายด้วยของดังของฮิต ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับข้าวเหนียวมะม่วง ช่วงนี้ กำลังเป็นฤดูกาลเลยนะครับเป็นผลไม้ตามฤดูกาล ดูน้ำกะทินะครับเทราดลงไปเลยนะครับ อร่อยอร่อยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กินนะครับ รีบหาซื้อมากินนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับข้าวเหนียวมะม่วงครับผม อร่อยอร่อย หวานหอมนะครับ นี่ครับผม มาดูกันว่าวันนี้มีเมนูอะไร ที่พี่ๆชอบกันนะครับ มาดูกันเลย ถ้าชอบใจเมนูไหนนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ ครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามารับชม และไม่ข้าม นะครับดูให้จบนะครับ ขอบคุณมากครับผม เพื่อนใหม่พี่ใหม่น้องใหม่ด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ